กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับผมบ่าวบ้านไทลื้อนะครับ อยู่บรรยากาศสวน อยู่ตี้ตากหนัง อยู่ตี้เนี่ยหนัง วันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูไก่อบฟาง ของผมนี่น่าจะเป็นตัวที่ 4 ที่ 5 ได้ละ นี่กำลังมาออกโรงพยาบาล กำลังหยอกใหม่นี่กะ ไก่เหมาะเหลือเกิน คัดไก่ออก นี่เรามาอยู่กับครัวบ้านเฮา นี่ครับ ครัวบ้านเฮา นี่กำลังลกขนนะครับ
ลกขนจุ่มน้ำหนังมันเหมือนมัน
แล้วเขาก็เผาหนังนะครับเนาะ โอ้โถ โถ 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 นี่ เผาภาพยนตร์นะครับเนาะ บ้านหนังเลย หนังควายจีครับผม หนังควายจี ต้มรอ นี่ต้มรอขายนะครับ เดี๋ยวตาก เผาหนังควายจีนะครับ พอที่ไหนนี่มันเป็นถ่านหมดน่ะ โถ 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 เคี้ยวดีเนาะ เหล้ากำหนังกำเนาะ โป้ โถ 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 เมื่อยเคี้ยวมันนี่นะ นะครับ ใส่เลย นี่ หลังนี้เขาเผาเสร็จมาเป็นประมาณนี้ครับ มันปุ๊บ ขี้เถ้ามันจะได้ มันหนุ่มเนาะ
ไหลเถ้า
เออ ไหลเถ้าก่อน
อันมันจะขม
มันจะขมเนาะ ไหม้เนาะ
จริงๆ เขาต้องขูดนะ ต้องมีเครื่องปัดนะ
แต่นี่
บ้านๆ ทำหมี
บ้านๆ ครับ อยู่เตาหนังนะครับ
นี่ น้องเอ๊ะ
นี่นะฮะ จะบุบแห้งๆ นะครับ นี่นะ บางคนก็ซื้อไปนี่นะ โอ้ ในมันตายกะ บางคนซื้อไปใส่แกงผักขี้เหล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมาะขนาดนะ ต้องกว่าครับ นี่ครับ เหมาะครับ เหมาะ เหมาะ เข้าท่า นะครับ บุบมาหน่อยประมาณนี้ เหมือนเคี้ยว เหมาะนะ เหมาะอยู่ นี่ ขั้นตอนนี้เขาจะจกก้นนะครับ จกก้นเขาจะทะลวงเครื่องในนะครับ
ขนหมดเลย
ตัดตีนนะครับ กว่า น่ากินเนาะ สำหรับเขาเนาะ
ไปใกล้ 5 ดาวค่ะ ตัด
ไอ้ข้าง
นี่เขา นี่ครับ ฝังหลุมละ ฝังขวดละ ใส่น้ำให้หน่อยนะครับ กันขวดแตก เดี๋ยวไก่ก็ซุบเลยบ่
ซุบเลย
เลย นี่มักอย่างผมครับ อันนี้สูตรครัวบ้านเฮานะครับ สูตรผมนี่บ่ฮู้เตี้ย
พริก ชูรสหลายๆ ปอ จบ
อ๋อ
ไก่โดนเปิดซิง
ไก่โดนเปิดซิงครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาปิ๊บมาก่อนแล้วเขาจะเผาพอนะครับ ขั้นตอนปิด เดี๋ยวเขาจะเอาฟางเขาใส่แล้วนะครับ ฟางเขามาละ ปวดอะ นี่มันที่ต้มที่ไฮ่ที่สวนเนาะ เขาจะมาพอกันนะครับ พกเลย ใส่ละ น้ำเริ่มเสียละ
เอา
แจ้มาแล้ว
เดี๋ยวบนไหนวะ บนอ่ะ
บนเดี๋ยวเหี่ยอย่างว่านั่นวะ นี่ครับ เราโปกไว้นะครับ มาบนมาหลุมอบมันฮ้อนนะครับ
น้ำหมดเลย
แล้วก็เอาน้ำหดหน่อยนะครับเนาะ
ขวดไหม
ก็มันไหม้วะ เออ สุด นี่เราต้องน้ำฮดนะครับกันไหมนะครับเนาะเปิดเขาใส่เลยเป้ ใส่เลย
ก้อนเป็นก้อนได้แต่พอแล้วเดี๋ยวมันสุกนะ
เอาละเดี๋ยว
ต้องดูมันสุกเลย
ความห้อนมาเข้ามา
ได้
นี่เราต้องอัดข้างๆอัดอย่างแต่ๆนะครับ ก็สอบไปเป็นท่าได้มา3แกนนี่แหละ โอ้อุลเคนเงาปิ้นเลิงอันนี้นะ ไก่อบฟางนะครับวันนี้เสนอเข้ามาไก่อบเฟือง สันหลือเนาะ นี่แล้วก็จะอัดตั้งข้างมันแน่นนะครับ
หัวแล้วนี่มันจิ๋วโซลาร์เซลล์แท้ มันเป็นแผ่นฟอยล์ได้เนาะ โซลาร์เซลล์แท้มันขายของเขาก็ขาดทุนอย่าง
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบสองนะครับเดี๋ยวสกำ ไฟดับเดี๋ยวเขาก็จะมาเปิดละ นี่พูดครับ ช่วงนี้ผมงด
อุ้ยพ่อเดี๋ยวคนลุกออกมาเหมือนจะเป็นอาหารเลยตากแดดนี่นะเข้ากลางลูกเลยนะ
นะ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ละนี่ใกล้ละเดี๋ยวจะเปิดพอชมหน้าของพระเอกเดี๋ยวรอน้ำบนหน่อย นี่ฮ้อนๆอบๆไปนะครับ ไปครับมันจะเปิดกันละ
ไปดิ
ก้อยก้อยก้อยฮ้อนฮ้อน เราจะมารุนกันนะพี่น้องเฮ้ย
เขียใส่ตั้งลุมออกก่อนนี่
หรอแม็ก
ไม่ตั้งเด้อ
มาบ้านไทยรือวันนี้
หรอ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 
เมนูเสนอเองก็นำเสนอเมนูเสนอว่าโอ้โทษหานี่เหนื่อยแล้ว
ยังเนี่ย หรอ
เพี้ยนแหละ
เออบ้านใจเนี่ยให้เขาแกฟังเนี่ย
อ้าว ลุยกัน
โอ้ฟังโอ้ฟัง
เปิดครับ
บ้านใจเนี่ย
สวน
สวนสวนสวน
โอ้โอ้โอ้
แกโอ้ฟังแกโอ้ฟัง
จาน
สุกสุก
เท้าหม้ออีกาหม้อขนาดนี้
โอ้ยโอเค
แจมแจม
ลูกมันสบายก็แม็กมาแม็ก
ให้ลูก
ลูกไปหาหมอลูกสบาย
มาแน่
ฉันต้องลด
ก็ต้อง
นายเขียวริ้ว
ใครคะ
ไอ้ฉัน
ก้อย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 ห้อนปอเฮ้ยปอกะปอกะน้ำนัก
โอ้ แตกกับมือเลย
พอแล้วเออจะเอาใส่พริกเดี๋ยวเอาพริกใส่น้ำซุปเดี๋ยว
เดี๋ยวเอา ปอกะ
ตอนนั้นกับปอก
เดี๋ยวนะผมขอลองจิ้มนะครับเนาะ
ใส่บ่ ถ้าจะใส่นะเดี๋ยวมันจะแตกแล้วนะคอแตกแล้ว
ตัดมาโอ้โห
เอาไปเลยหมดแล้วเอาไปดิ
ช้ำไม่ช้ำเงา
หม้อ
หม้อขนาดครับโอ้โหเคขนาดนี้นี่นะเกือบเคละ ขนาดไก่ต้องอบฟางเอง
เอาละ บุ้ม
ว่าอะไรเยอะไปเลยเดี๋ยวจะเลี้ยวเนี่ย
บุ้มไหม
เนอะ
นั่นบุ้มไหม มันน่าจะแตกแล้ว
น้องไงบอกออกมาเฮ้ย โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยมาแล้วมา
เนาะพี่
ไหนลองอ่ะ
ฮอนฮอนฮอน
พี่หลามา
ถ่ายนี่
ไม่อีล่าไหมพี่อีล่าไหม
อ่ะ
ลาวตรง
มาแล้ว
มา
ไหน
ตีขั้นก็ยังเหมือนเดิม
จวบ จอน
ขาหันฮุบเหพองกะ
ทำได้
เออเราผมใส่ให้
ข้างถึงมันอยู่เพื่อน
กินมาได้ก็ยี่กี่ขางมาเนี่ยอันเดียวนะ
จะไปย่อยจะไปย่อยอ่ะ
มาเวลาตบกุ่นก็เหรอยะ
ดอกโทษ
จับจะตบป้าโอ้ย
นี่ ขอจิ้มนี่สักหน่อยนะ
เอากะเอากะ
ยิ้มจอดเนาะซ่อมอ่ะ
น้องไปสอง
ควักพริกเอามาใส่เดี๋ยว
ควักพริกเอาขึ้นได้เกิน
วันวัน
แปลซ่อมมาคือน้องขึ้น
ไป
เออใส่ควักได้มีควัก
ขอไก่มันเลยเหรอ
ควัก
พริกได้
มันจะกิน
ได้ มาครับปะโถโถโถวู้หุ้ย
โอ้ผิด
สอบใจเงาวันนี้
โอ้ย
จัดไปคำโตโตโอ้โหใหญ่จริง
เอา น้ำเอาซอสมาน้ำจิ้มมา
จิ้มมาก่อน เอาถ้วยน้ำจิ้มมาเซพริกกันนี่
เหนียวอ่ะ เมเท่าอยู่ฝรั่ง
อืม อืม
เมเท่าอุ่น
แน่แต่เจ้าว่าไก่นุ่ม เฮานี่นะจะได้นี่เหนียวมากไก่เท่านี่
อืม
เดี๋ยวเท่ามันใครแล้วหรอดีใจ
ยอกเย็นโอ้เนาะเนี่ยน้ำซุปเลย
มา
ลูกเดี๋ยวนี้ลูกเดี๋ยวให้มัน
เออกินนี้มันกินกลัวอย่างนั้น
เยี่ยมมาก
โอ้ยเดี๋ยวพี่เอาเหรียญใจหัว
หมูตับนี้ผมยังใส่เลย
อันนี้จะ ก็ขนาดลาบดิบมันยังกินอันนี้
ตับดิบผมยังเอานี่เลย
เออหลับไก่ยังกินเนาะ เอาเอาหาไก่เอา
เมา
หยอดปอบลงนะครับ ยังเปื่อนเลยนะคะ
โอ้อีกาหม้อขนาดเนี้ย
ห้ามจะทราบกลุ่มไก่เนี่ยยังคำค้อเนี่ยกลุ่มไก่นะคะเอ้ยเนี่ย
ยังซุปดีแต่เนี่ย
ใจ
อย่าเยอะ
จับได้เลย
แต่มึงแต่
มันซุป
แหล่งขึ้นแล้วนี่พัดได้ละ
คำโตๆครับ คำเคี้ยวไว้ เคี้ยวว่าวไง อยู่เอ้ยไม่ใช่15อยู่เคี้ยวว่าวเอา พี่เลิงอ่ะพี่เลิงอ่ะ
KFC อ่ะโธ่ใจนะนี่แค่เขาจักบง
แล้วมันเคยนะ ผมงดนะ
อีกาหม้อขนาดนี้
เฮ้ย
ถึงว่าสุดยอดละ
ต้องเลยมากมาย
คุยเข้าเนี่ยน่านักไปหน่อยนะเสียท่าใจ
บอกแล้ว
ใส่เนี่ยจืดใส่ล้ำเนี่ยของล้ำอยู่นี่ ถ่ายคลิปอยู่กันนี่อ้วปีอูนี่
ครับผม นี่ผมก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับติดตามห้ามลืม
เดี๋ยวครับ
กดไลค์กด Subscribe รัวๆให้ผมด้วยนะครับผม
ปักจะไข่จะเด้อ
บ๊ายบาย